สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายนะครับ เอฟ ซี คือเก่านะครับ วันนี้ก็มากวาดพี่น้องใบไม้นะครับ ด้านหลังผมนะครับ ก็มากวาดใบก้ามปู คือ ตื่นยามมื้อเช้า พี่น้องถ้ามีเวลานะครับ ผมก็สิมากวาดใบไม้ นะครับ เพื่อเอาไปเฮ็ดดินปลูกไปหมัก เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไป จำหน่ายต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาชีพที่ผม ทำมานี่ก็ประมาณสี่ปีจะเข้าปีที่ห้าแล้วมั้งพี่น้องเนาะนะครับ คือทำตั้งแต่ที่ ยังบ่มีความรู้อิหยังเลยนะครับ จับพลัดจับผลูขึ้นมาก็เฮ็ดโลดนะครับ อ่า ทำจนบ่มีจนมีความรู้ขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนนี่นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าผมบ่ได้มีความรู้เรื่องเกษตรบ่ได้มีความรู้เรื่องดินปลูกอิหยังเลยนะครับ แต่นะครับ ผมก็มาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราบ่ลงมือทำ ถ้าเราบ่เฮ็ด แล้วเราสิเฮ็ดอิหยังวะ คันเราบ่พัฒนาเจ้าของเราสิอยู่รอดบ่ นะครับ ถ้าเราคิดในกรอบเดิมๆนะครับ เราสิ อยู่ในโลกใบนี้ได้จั่งใด เราสิทำมาค้าขายได้จั่งใดนะครับ เมื่อก่อนพี่น้องผมเคยขายของนะครับ ขายแบบว่า มันขายบ่ดีนะครับ ขายจนหมดความหวังในชีวิตนะครับ จนเริ่มท้อแท้ในชีวิตแล้วว่า โอ้ สิเฮ็ดอิหยังดีวะ อายุก็เริ่มหลายขึ้นนะครับ จะกลับไปทำงานโรงงานเหมือนเดิมก็ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าหยังที่พี่น้อง กลับไปน่ะมันอายเขา ถามว่ากลับไปได้ไหมโรงงานเก่าที่เคยทำกลับไปได้ แต่เราจะกลับไปในฐานะที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเป็นหัวหน้างาน แต่เรากลับไปก็ไปต้องไปต่อคิวกับเขาพี่น้อง เด็กน้อยที่มันเป็นลูกน้องเรา เรากลับไปเราก็ต้องไปต่อคิว เราไปเป็นลูกน้องเขาอีก นะครับ เราจะรับสภาพได้ไหมนะครับ แม่นบ่ล่ะ เรา เราบ่ได้ เราบ่ได้อยู่แบบ เราไม่ได้เก๋าเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ่า คนก็สิว่า โอ้ย ไปบ่รอดตั่วนี่ อ่า คนก็สิว่าจั่งซั้นนะครับ ผมก็เลยได้เริ่มเฮ็ดนะครับ พัฒนาเฮ็ดดินปลูกมาแล้วก็ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามหาลูกค้าไปนำนะครับ แล้วก็เก็บลูกค้าเป็นฐานลูกค้าเดิม แล้วก็ขยับขยายฐานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ไปนำนะครับ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องมันต้องมีการพัฒนานะครับ ต้องมีการ เรียนรู้ใหม่ๆนะครับ เหมือนกันพี่น้อง การทำธุรกิจนะครับ สมัยก่อนนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องพัฒนานะครับ คุณอาจจะกินบุญเก่าพ่อแม่ที่เคยพาเฮ็ดพาทำมานะครับ เมื่อก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีนี่ การตลาดนี่มันง่ายนะครับ ขายของนี่มันง่ายแรงนะครับ แค่คุณมีทุน มีทำเล มีสินค้า คุณขายได้ แต่ทุกวันนี้นะครับ คุณมีทั้งสามสิ่งสามอย่างที่ดีแล้วนี่ มันก็ยังขายบ่ได้เด้พี่น้อง ผมบอกไว้เลยนะครับว่าความร่ำรวยความสำเร็จในอดีตครับ มันบ่สามารถมาการันตี ความสำเร็จในโลกของยุคใบนี้ได้แล้ว เพราะโลกมันเร็วเหลือเกินพี่น้อง การตลาดซุมื้อนี้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ มันบ่แม่นว่า ปีนี้จั่งซี้ ปีหน้าสิจั่งซี้เดะพี่น้อง ทุกมื้อนี้มันบ่มีโอกาสให้เราได้แก้ตัว มันบ่มีโอกาสให้เราได้มาคิดแหล้วครับว่า อ่า เราสิเฮ็ดจั่งใดปีนี้ปีหน้า คือเราต้องคิดทุกมื้อ ทุกวินาทีที่ลงมือทำนะครับ โลกใบนี้มันต้องการคนเรียนรู้ใหม่ใหม่อยู่ตลอด สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ สังเกตเบิ่งโลด ถ้าร้านค้าร้านใดที่แบบว่าร้านเก่าเก่าที่เพิ่นเคยขายของดีสมัยเก่า ถ้ามารุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว คิดว่ากินบุญเก่าพ่อแม่นี่ ผมบอกไว้เลยครับว่า ไม่มีทางรอดนะครับ ไม่มีทางรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผู้ใดอยากเฮ็ดงานค้าขายเฮ็ดงานด้านนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับ คุณก็ต้อง จะ คุณก็ต้องเรียนรู้งานไปเรื่อยๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแหละพี่น้อง ในโลกใบนี้เนี่ย ซุมื้อนี้นะครับ เราต้องมีการพัฒนาและมีการเรียนรู้นะครับ เราสิไปหยุดอยู่กับหม้องบ่ได้ ผมคือกันพี่น้อง ทำดินปลูกนี่นะครับ ผมก็จะหยุดพัฒนาไม่ได้นะครับ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ต้องคิดอยู่ตลอดนะครับว่าผมจะทำยังไงให้ผมมีของขาย มีสินค้าของเราก็ต้องมีคุณภาพนำนะครับ อ่า เราเฮ็ดจั่งใดเราสิรักษาฐานลูกค้าตรงนี้เราไว้ได้ แล้วเราสิขยับขยายฐานไปจั่งใดอีกนะครับ เพราะอิหยังต้องขยับขยาย เพราะว่าเรามีลูกน้องนะครับ ลูกน้องเพิ่มขึ้น เราก็ต้องเลี้ยงดูองค์กรของเรานะครับ มัน มันบ่แม่นว่ามีแต่เราผู้เดียวที่อยู่ อยู่ในองค์กรที่เราสร้างขึ้นมา มันมีหลายคนนะครับ อย่างน้อยน้อยก็สี่คนห้าคนนะครับ ที่มาเฮ็ดงานนำ เราก็ต้องเลี้ยงดูเขานำ เพราะอย่างที่ว่าพี่น้อง ทุกคนมาหาเรามาอยู่กับเราเนี่ย ทุกคนเขามีความหวังนะครับ ทุกคนเขามีความหวังว่าเขาจะสร้างเงินสร้างรายได้เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวเขานะครับ ฉะนั้นนะครับ เราเป็นผู้นำเขาก็ เราก็ต้องพัฒนาตัวเรานะครับ เพื่อเฮ็ดให้ความหวังของเขานั่นนะครับบ่ได้ริบหรี่นะครับ ให้ความหวังของเขานี่คือมีแสงสว่างนะครับ เหมือนที่เคยในอดีตที่ ที่ผ่านมานี่ ผมก็ริบหรี่แล้วนะครับ ผมก็มาเห็นแสงประกายที่ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ล่ะนะครับ ผมก็พยายามผลักดันนะครับ พยายามพัฒนาตัวเองนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูคลิปผมนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า คิดแต่พี่น้องนะครับ ถ้าค้าขายอยู่นะครับ บอกไปเลยนะครับ หรือเฮ็ดธุรกิจเจ้าของอิหยังก็แล้วแต่นะครับ อย่าคิดว่าบุญเก่าที่พ่อแม่เราสร้างไว้เนี่ย มันจะนำพาความสำเร็จมาหาเรานะครับ ไม่มีทางนะครับ โลกใบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ พยายามเรียนรู้พี่น้อง พยายามเรียนรู้นะครับ พยายามมองโลกไปกว้างๆครับ ถ้าเราบ่เปิดหูเปิดตานี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแคบลงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแคบ มองไปข้างหน้ากว้างๆนะครับ หรือนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ถ้าเรามีเวลานี่นะครับ ถ้าเราเป็นแค่เจ้าของกิจการ เรานั่งอยู่ในร้าน เราบ่รู้ดอกครับว่าโลกมันเป็นจั่งใด เราก็พยายามหาเวลานะครับ ไปเดินร้านค้า ไป ไปดูร้านค้าร้านอื่นนำนะครับ ไปย่างห้างนำ ไปเบิ่งเขาขายของอิหยังนำนะครับ นี่มันก็เป็นการเรียนรู้แบบง่ายง่ายพี่น้อง คือผมนะครับ เป็นคนมักย่างเบิ่งคนขายของเดะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ แต่บ่ค่อยซื้อดอก มักย่างเบิ่งว่าเขาเจ้าขายอิหยัง เขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง คือ คือก็บ่แม่นว่า อ่า เรียนรู้อิหยังมากมายดอก บาง บางทีก็คือเป็นการเปิดหูเปิดตานะครับ ให้เราเห็น ให้เราเห็นแล้วเรามีแนวความคิดใหม่ใหม่บ้างนะครับ คือถ้าเรานั่งอยู่ในร้าน อ่า ถ้าเราเฮ็ดงานเดิมเดิม เราก็สิคิดอยู่แต่งานจั่งซั้นล่ะ เหมือน เหมือนเขาคำที่ว่ากบในกะลาพี่น้องนะครับ เราอย่าทำตัวเป็นกบในกะลานะครับ เราพยายาม อ่า มองไปข้างหน้านะครับ เปิดหูเปิดตามองคนอื่นบ้างนะครับ ย่างตลาดนัดเล่นแหน่ ย่างห้างแหน่ ย่างเวลาเขาจัดงานแหน่นะครับ เพื่อจะได้ดูว่าสินค้าตัวไหนที่เทรนด์มันมา สินค้าตัวไหนที่คนนิยมนะครับ แล้วก็เราเบิ่งตลาดในออนไลน์นำว่า เราจะทำยังไงเราสิขายในโลกออนไลน์ได้นำนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นประโยชน์นะครับว่า เอ่อ คนที่กำลังท้อแท้หรือว่าขายของ เอ่อ ที่กำลังสิหมดความหวังนะครับ ก็ลองไปเบิ่งพี่น้อง ก็ลองเบิ่ง อ่า ปรับปรุงเบิ่งครับ ย่างเบิ่งคนอื่นขายแหน่นะครับ เบิ่งเขาขายแหน่ เรียนรู้ขายออนไลน์แหน่นะครับ สร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ เพื่อต่อยอด ธุรกิจของเรานะครับ อันนี้ผมก็แนะนำ เอฟ ซี ได้ส่ำนี้ล่ะ จากความรู้น้อยๆเท่าหางเต่านี่นะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชม อ่า แล้วก็ดูคลิปนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ฝากนะพี่น้องกด อ่า ไลค์กดแชร์หรือว่าจะกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ให้ผม ผมก็สิดีใจคักๆเลยล่ะพี่น้องเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ